คือขออภัยด้วยนะครับสำหรับเออมีมีคอมเมนต์หนึ่งเขาขอมาว่าเออรีวิวโดเรมอน movie ภาคล่าสุดหน่อยได้ไหม ซึ่งมันอยู่ในคลิปวิเคราะห์เอ่อไทม์ไลน์ของโดเรมอนที่ผมทำไปนะครับ อันนี้ต้องต้องต้องขออภัยคนคนติดตามคนนั้นด้วยนะครับที่ที่ที่เขาดูช่องเราแล้วอยากให้รีวิวเอ่อโดเรมอนภาคล่าสุดนะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าเออพอจะรีวิวปุ๊บอ่ะกูก็ไปเจอ anime ใหม่อ่ะแน่นอนคือนาโนฮะเนี่ยกูไปดูเอ่อนาโนฮะมาเสร็จปุ๊บ พอจะรีวิวปั๊บอ้าวไอสัตว์เอ้ยแม่งมีเอ่อ Happy Sugar Life เข้ามาคั่นอีก อันนี้ยังไม่นับที่ผมต้องไปเคลียร์โปรเจกต์ที่มหาลัยเพื่อจบเทอมหนึ่งอีกนะ เอออันนั้นอันนั้นอ่ะอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นอ่ะอีกเรื่องหนึ่งแต่ anime นี่สองเรื่องนั้นอ่ะคือปัจจัยก็เด่นๆเลยแหละที่ที่ทำให้ยังไม่ได้รีวิว โดเรมอนภาคเอ่อโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะสักที คือหลังจากที่ดูอ่ะผมผมรู้สึกว่าเนี่ยมันมันคือเนี่ย มันคือแบบโดเรมอน movie ที่เราไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะกับ step การดำเนินเรื่องแบบโนบิตะใช้ชีวิตประจำวัน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเจอปริศนานั่นนู่นนี่ เจอตัวละครใหม่แล้วก็ผจญภัย อันเนี้ยเนี่ยคือ step ของโดเรมอน movie ภาคเก่านะเออถ้าใครใครเป็นแฟนโดเรมอนยุคเก่าจะจำได้นะพวกแบบเออท่องแดนอาหรับราตรีสามอัศวินในจินตนาการเออพวกแบบไอสายสายด่วนทางช้างเผือกไอ้ที่มันเป็นเหมือนนั่งรถไฟแล้วไปสวนสนุกอวกาศอะไรกันตรงนั้นอะจำชื่อภาคไม่ได้เหมือนกันเออนั่นแหละ คือ step การดำเนินเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วอะถ้าเป็น movie ยุคใหม่มันจะแบบปริศนามาก่อนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอของวิเศษของวิเศษเออขอของวิเศษ เจอตัวละครใหม่แล้วค่อยแก้ปริศนาผจญภัย นี่คือ step โดเรมอน movie ยุคใหม่ แต่เนี่ยมันมีความเป็นกลิ่นอายความเป็นโดเรมอนภาคคลาสสิกสูงมาก เพราะว่ามัน มันอยู่มันน่าจะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกับที่เขาฉลองครบรอบ movie อะไร movie ลำดับที่เท่าไหร่ของโดเรมอนเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่ามันด้วยความที่น่าจะน่าจะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวตรงฉลองตรงนี้ด้วยเขาก็เลยแบบใส่กิมมิคตรงนี้มาเยอะเยอะเหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าผมโอเคอ่ะผมรู้สึกชอบที่เขาใส่มาเป็นอย่างนั้น แล้วแบบเราไม่ได้สัมผัสมานานแล้วนะว่ามันเจ๋งดี นะครับอันนี้คือส่วนที่ผมรู้สึกชอบนะแต่ถ้าคุณดูหน้าปกผมก็จะบอกอยู่ว่ามันมีความแปลกๆอยู่เหมือนกันมันแปลกๆตรงที่ เหมือนทุกอย่างโดเรมอนภาคนี้มันเหมือนแบบทุกอย่างดำเนินเรื่องทุกอย่างการดำเนินเรื่องทุกอย่างมันเหมือนเขาปูเขาเหมือนเป็นการปูปูปูไว้เหมือนโยนโยนเหมือนโยนจิ๊กซอว์ไว้โยนไว้โยนไว้โยนไว้อะไรเงี้ยเออแล้วสุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยการที่ช่วงท้ายมันเหมือนแบบหยิบทุกอย่างที่หยอดเอาไว้อะมันคือทั้งเรื่องมันไม่มีอะไรเลยว่ามันแค่แบบ หยอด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 วิธีแก้ปัญหาในช่วงท้ายอ่ะเออเพราะว่าวิธีเพราะช่วงท้ายถ้าใครจำได้ก็จะเป็นเหมือนอ่าโนบิตะต้องไปสู้กับไอตัวน้อยสนะไอตัวศัตรูในภาคเนี้ยเออแล้วเขาต้องไปเล่นดนตรีกันนอกโลกอะไรมานะเออแล้วแบบใน element ตรงนั้นมันคือการที่เขาแบบหยอดแต่หยอดหยอดหยอดไว้นะเพราะเหมือนเขาเขาแบบเขาเน้นช่วงต้นหยอดทุกอย่างเลยช่วงต้นถึงช่วงช่วงกลางคือหยอดทุกอย่างไว้แล้วช่วงท้ายมึงแค่หยิบอะไรที่มึงหยอดทิ้งเอาไว้อะมาแก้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 ซึ่งด้วยความที่เขาโฟกัสมากนะมันเหมือนเขาโฟกัสทุกอย่างอะโฟกัสว่ามึงต้องหยอดตรงนี้ต้องหยอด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 อย่างเดียวจนผมรู้สึกว่ามันการดำเนินเรื่องมันมัน มันเหมือนตอนมันมันให้มันมันจะให้ feel เหมือนภาคคลาสสิกนิดนึงแต่มันคือการดำเนินเรื่องแบบภาคคลาสสิกอะแต่แค่มันเน้นหยอดมากไปจนผมรู้สึกว่าแบบ เหมือนเหมือนเขาหยอดอะไรกันนักกันหนาวะคือบางบางมันมีบางปัญหาที่เขาหยอดไว้แล้วอีกสักพักนึงมันแก้เลยก็คือเอ่อเรื่องที่โดเรมอนแกโดนน้อยสิงเข้าไปเนาะแล้วเหมือนแบบสภาพจะแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้มันมันไม่นานมันแก้ปัญหาเลยแต่มันมีบางช่วงของเรื่องที่เหมือนแบบเขาหยอดทิ้งเอาไว้หยอดจงใจหยอดทิ้งเอาไว้จนแม่งแบบ เหมือนทิ้งเอาไว้นานแล้วแบบกว่าจะได้ใช้ก็ท้ายเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งผม ผมรู้สึกแปลกๆตรงนี้หนึ่งที่แบบเออเขาโฟกัสมากเลยนะว่ามึงต้องหยอดตรงนี้ต้องหยอดไว้หยอดไว้หยอดไว้หยอดหยอดอย่างเดียวทั้งเรื่องแม่งหยอดอย่างเดียวก็เลยแบบผมก็รู้สึกเออแปลกๆดีเหมือนกันอันนี้คือจุดที่ผมแปลกแต่มันก็ไม่เคยเจอม่อนมูวี่ที่แม่งหยอดเยอะขนาดนี้หยอดวิธีแก้เอาไว้แล้วช่วงท้ายมึงแค่หยิบวิธีแก้ที่ทิ้งเอาไว้อะมาใช้มาใช้มาใช้เอออันนี้คือประมาณนี้จากที่ผมรู้สึก แล้วก็เรื่องของ จุดที่ผมเสียดายแล้วกันเออมันเสียดายนิดนึงก็ช่วงท้ายอ่ะเพราะว่าใครเพราะว่ามันมันมันอาจจะเป็นที่ตัวผมก็ได้นะที่ผมชินกับมูวี่มอนภาคใหม่ที่แบบช่วงท้ายมึงต้องบิวเยอะๆอลังการฉากต้องอลังการปัญหามันต้องใหญ่ มันต้องใหญ่โตมันต้องบิวเยอะๆเออบิวอย่างกับแบบเออหนัง Avenger Endgame อะไรประมาณนั้นที่แบบ feel feel นั้นไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่แค่มัน feel feel มันแบบ ไอ้ที่มีดนตรี epic มีสถานการณ์ epic epic ให้มึงต้องให้ตัวเอกต้องแก้อะไรเงี้ยแต่ภาคนี้มันเหมือนแบบ present ช่วงท้ายมันดูไม่มันดูไม่ epic อ่ะเออเอาง่ายๆผมไม่ผมไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับว่าบอสมันเก่งยังไงไม่เก่งไงคือมันเห็นแหละว่ามันเก่งอ่ะว่าแบบมึงสามารถทำให้เออเออโดเรมอนเจ๊งกระโปงได้เลยนะเออมึงแบบค่อยๆแล้วมันไม่ใช่แบบค่อยๆไม่ใช่แบบโดนสิ่งปุ๊บมึงพังเลยนะมึงแบบค่อยๆค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยเอออันนี้อันนี้ผมผมรู้สึกว่าเออน้อยซึ่งมันเป็นศัตรูที่น่ากลัวจริงๆแต่ช่วงท้ายอ่ะ fight ช่วงสุดท้าย ผม ไม่ไม่ไม่ผมไม่รู้สึกว่ามันเหมือนมันเหมือน fight ช่วงท้ายมันเหมือนแบบมอนมูวี่เรื่องนี้แม่งน่าจะยาวสักสองชั่วโมงแล้วเหมือนนี่แค่แบบชั่วโมงครึ่งเพิ่งผ่านไปชั่วโมงเหลืออีกชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยเออผมผมผมรู้สึกอย่างนั้น มันไม่เหมือนแบบมันไม่รู้สึกกูไม่รู้สึกว่าเนี่ยช่วงท้ายมันเหมือนแค่แบบเออดำเนินเรื่องมันเหมือนยังอยู่ช่วงกลางเหมือนเรายังติดอยู่ในช่วงกลางเรื่องมันยังอยู่ในช่วงต้นเรื่องอยู่อะไรมันเหมือนไม่ใช่ต้นเรื่องขอโทษ คือมันเหมือนอยู่ในช่วงกลางเรื่องอยู่ตลอดแล้วพอรู้ตัวอีกทีมันเหมือนแบบเหมือนเขาเพราะว่าเขาใส่ใจมากเขาต้องหยอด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 ทุกอย่างเพื่อให้ท้ายเรื่องมันเอาไปแก้เออแล้วพอมันเหมือนโฟกัสมากไปจนเรื่องมันช่วงท้ายไม่ค่อย epic เท่าไหร่ เออทั้งที่มันบิวมาดีมากเลยนะเรื่องมันมีอยู่น้อยด้วยด้วยความที่เรื่องเนื้อเรื่องภาคนี้ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับเนื้อเรื่องมันมีอยู่ติดเดียวเลยแต่มันแบบมันเน้นหยอดหยอดวิธีแก้ปัญหาให้ช่วงท้ายเยอะมากเรื่องมันเลยแทบไม่มีอะไรเลยแล้วพอเพราะว่าเขาแล้วพอเขาโฟกัสกับการหยอดมันเลยกลายเป็นว่าช่วงท้ายเหมือนแบบมันไม่ epic อะผมส่วนตัวผมไม่ไม่ชอบช่วงท้ายเลยแต่ไอตอนแต่ไอตอนช่วงท้ายที่ผมชอบจริงคือมันจะไปตอนที่มันแบบเออโนบิตะแม่งไปเล่นดนตรีแล้วตอนแรกแบบเหมือนจะแพ้แล้วนะเออใช้ดนตรีสู้สู้ไม่ได้อะเออเพราะว่าเหมือนหลุดออกไปนอกอวกาศที่ไม่มีออกซิเจนอะไรเงี้ยแล้วมันจะไม่มีเสียงอะไรเงี้ยอวกาศจะไม่มีเสียงเออแล้วเดี๋ยวเรื่องเสียงเดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงอ่ะพอมันไม่มีเสียงก็เป่าดนตรีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนจะแพ้แล้วแต่สักพักนึงดนตรีค่อยๆดังจู่ๆดนตรีก็ค่อยๆดังค่อยๆดังมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันจะมีดนตรีที่เหมือนเขาไปใช้เพลงยูเมโนะคาไนเตะของโดเรมอนอ่ะเออที่เป็นเพลงโดเรมอนยุคใหม่อ่ะนะเอออันนั้นอ่ะอันนั้นเออตรงนั้นผมผมดนตรีมันจะคล้ายๆอย่างนั้นผมรู้สึกได้ว่ามันมันน่าจะเป็นเพลงนั้นแหละแต่เขาเอามาปรับให้มัน epic epic ให้มันเป็นดนตรี epic เลยอ่ะเออแล้วผมมันขนลุกเอาจริงตอนที่ดูตอนที่นั่งตอนที่เพลงนี้มันขึ้นอ่ะผมเพลงอะไรวะมันเป่าเพลงอะไรวะสักพักไอ้กูว่าเริ่มเริ่มคุ้นแล้วมันมีเหมือนท่อนนึงมาแล้วแบบเอ้ยเฮียใช่เพลงนี้แหละนะครับแล้วพอมันถูกเป่าให้มันเป็น epic อะผมผมนั่งดูผมขนลุกเลยขนลุกเลยเฮียแม่งแบบเฮียเพลงนี้เพลงโปรดเพราะว่าโดเรมอนยุคใหม่มันมีช่วงนึงที่เปลี่ยนเพลงไปแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เพลงนี้แล้วนะครับก็เออพอเขาเอาเพลงนี้กลับมาใช้ผมก็รู้สึกว่าเฮียนี่แหละนี่แหละคือโดเรมอน เพลงโดเรมอนที่เราคุ้นเคยอะเนาะเออเราก็เลยรู้สึกขนลุกมากที่เพลงนี้มันดังแล้วมันเพลงนี้มันถูกต่อยอดออกไปให้มันเป็นอะไร epic อลังการเออมันมันดนตรีมันยิ่งใหญ่ดีผมขนลุกดีอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็เรื่องของเสียงที่ผมบอกไปคือโดเรมอนภาคนี้ตีมันเป็นดนตรีใช่ป่ะแล้วพอมันเกี่ยวกับดนตรีแล้วเหมือนเหมือนเหมือนแกเหมือนเหมือนคนคนแต่งดนตรีแหละผมชื่นชมคนทำสกอร์เรื่องนี้เลยแม่งแบบคนแต่งดนตรีเรื่องนี้อ่ะคือแบบแม่งสุดจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาเขาโฟกัสมากว่าแบบมันมันต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ดนตรีดนตรีคือทุกอย่างของเรื่องภาคนี้อ่ะครับภาคนี้คือไม่มีดนตรีไม่ได้มันต้องแบบมีดนตรี เยอะๆแล้วเขาแบบออกแบบดนตรีได้หลากหลายแล้วมันมันโฟกัสเขาให้ความสำคัญกับดนตรีจริงๆตามคอนเซปต์ของภาคนี้เลยมันเพราะว่าโดเรมอนยุคใหม่บางทีเหมือนเหมือนกำหนด คอนเซปต์มาว่าอาจอย่างภาคดินแดนจันทราอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออมันก็ มันก็อยู่ดวงจันทร์กันแค่ช่วงต้นเรื่องถึงกลางเรื่องพอท้ายเรื่องมึงย้ายไปไปอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ดวงจันทร์แล้วเออประมาณนี้แล้วพอมาอ่าอย่างภาคยูโทเปียพออยู่บนยูโทเปียกันสักพักนึงอ่ะยูโทเปียแหกอะไรกันว่าไปกันนั่นนู่นนี่อีกใช่ไหม ผมรู้สึกเหมือนเหมือนเขาพยายามโฟกัสมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยคอนเซปต์ของภาคนี้คือดนตรีดนตรีมึงต้องห้ามแบบมึงต้องโฟกัสดนตรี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 ทุกเรื่องแม่งทุกนาทีแม่งจะ กูแบบอีกนิดนึงอ่ะกูว่ามันทำเป็นหนัง musical ยังได้เลยแต่มันไม่ใช่ musical นะโดเรมอนไม่ใช่ musical เออแต่แม่งให้ feel musical มากเลยแบบอ่านี่นะเออดนตรีคือทุกอย่างต้องแบบออกแบบดีไซน์ดนตรีได้ดีผมผมชอบอันนี้คือจุดที่ผมชอบอ่ะก็ประมาณนั้นแหละกับโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ภาคเออโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะเรื่องการหยอดวิธีแก้ไขในช่วงท้ายอันนี้ผมผมชมว่ามันดีแต่ผมรู้สึกว่ามันในเรื่องมันน้อยไปหน่อยมันแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเหมือนแค่แบบมันมันมันเหมือนเป็นซีรีส์ตอนนึงที่แค่ยาวชั่วโมงกว่าอะไรประมาณนั้นเออมันจะให้ feel feel นั้น feel เหมือนภาคคลาสสิกแต่ว่าโดเรมอนมูวี่ภาคคลาสสิกมันมันก็มีอะไรมากกว่านั้นอีกนะเออผมรู้สึกว่าเออมันรู้สึกว่าสเกลมันเป็นหนังมันเหมาะกับการเป็นหนังดีนะแต่อันนี้มันเหมือนเหมือนตอนพิเศษฉายโรงเลยมาเออมาให้ feel ตอนพิเศษฉายโรงเลยอ่ะเออประมาณนั้นแหละ ก็เนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ขอโทษเออเออพี่พี่เออพี่หรือน้องคนนั้นด้วยนะครับที่คอมเมนต์ ขอมาตั้งนานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำอันนี้ขอโทษด้วยจริงๆอ่านี่ผมผมผมทำให้แล้วนะเออถ้าเขาเขาคงไม่ unsub ช่องกูไปดูช่องอื่นไงก็ เขาก็ถือว่าเป็นคนที่อดทนรอเออก็ขอบคุณมากแล้วถ้าถ้าเขากลับมาดูก็ขอบคุณมากนะครับเออผมผมนำให้แล้วนะก็ประมาณนี้แหละนะครับคือคือใครแล้วก็ใครคิดเห็นยังไงกับโดเรมอนมูวี่ภาคนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะแต่ส่วนตัวผมก็นั่นแหละอย่างที่คุณฟังไปทั้งหมดอะคือผมมีจุดที่ชอบแล้วก็จุดที่เสียดายคือภาคนี้ข้อเสียมีไหมมันก็ข้อเสียมันรวมอยู่ในข้อน่าเสียดายนั่นแหละคือแบบเออ epic ไหมช่วงท้ายไม่ค่อย epic เท่าไหร่ เออทั้งที่มันบิวมาดีมากเลยนะเออก่อนหน้านี้ผมพูดนิดนึงก็มันบิวก่อนหน้านี้มันบิวมาดีมากแล้วมันพอถึงถึงเวลาที่มันต้องแบบปิดฉาก finale กันแล้วมันไม่ไม่ค่อย epic เท่าไหร่มันมา epic อีกทีก็ตอนนั้นแหละดนตรีช่วงนั้นแหละคือช่วงไหนที่มันเป็นการดำเนินเรื่องไม่ได้เป่าดนตรีไม่ได้เล่นดนตรีเลยมันก็จะธรรมดาธรรมดาเรื่องมันจะธรรมดาไปหมดเลย นะครับก็ประมาณนั้นนะเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เนาะเออแล้วก็เวลากดแจ้งเตือนอะไรเนี่ยกดกระดิ่งนั่นแหละก็กรุณากดเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพราะว่าเวลาคลิปใหม่ลงปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ดูกันเลยทันทีนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม